안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ pharita จาก Baby Monster นั่นเองนะครับกับความแบบว่าโดนแฟนๆแซวเวลาที่ขึ้น stage ตามรายการเพลง น้องแพรเนี่ยเคยสร้างตำนานไว้แล้วนะครับบน stage รายการตอนโปรโมทเพลง Sheesh กับมีมในตำนานสายตานั้นหลอกกันไม่ได้ทำเหล่าแม่แม่มัมหมี่แฟนคลับเนี่ยเอ็นดูเอ็นดูในความ pharita นะครับที่แบบว่าเจอศิลปินที่ชอบจนลืมไปว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นศิลปินเหมือนกันอยู่บนเวทีก็ขึ้นมาโปรโมทเพลงด้วยกัน แต่ด้วยความที่แบบเจอศิลปินที่ชอบ เจอความแบบว่าไอดอลที่ใช่เลยนะครับที่แบบชื่นชมผลงาน จนลืมไปว่าตัวเองก็เป็นไอดอลศิลปินเหมือนกัน เปิดความเป็นติ่งตัวเองออกมานั่นเองแฟนๆแซวไปละหนึ่งครั้งก่อนหน้านั้น รอบนี้ pharita กลับมาสร้างมีมใหม่ตำนานใหม่อีกรอบนะครับกับการประกาศผลบนรายการเพลงตอนขึ้นโปรโมท Forever นั่นเอง ยืนอยู่ด้านหลังแต่กล้องจับถึง และก็ความโดดเด่นของ pharita เนี่ยคือรู้เลยว่าเป็นน้องแพรน้อง pharita จริง ๆ สายตานั้นหลอกกันไม่ได้มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ มีมนี้ยังคงมีลมหายใจ และเกิดเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมาในรายการเพลง สายตาของ pharita มองไปยังศิลปินอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือซองฮุน ENHYPEN นั่นเอง ซึ่งเหล่าแฟนคลับเนี่ยก็บอกว่าซองฮุนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แบบแฟนกรี๊ดอยู่แล้วสาวๆกรี๊ดอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าหากน้องแพรเนี่ยจะมองแบบนั้นก็ไม่แปลกใจเลย ความออร่า visual เนี่ยกระแทกตาน้องแพรไปแล้วหนึ่งและที่สำคัญก็คือ pharita ปลดล็อกความเป็นติ่งออกมาจนลืมว่าตัวเองก็เป็นศิลปินเหมือนกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับก็กลายเป็นเรื่องที่แฟนๆแซวกันแบบน่ารักน่ารักนะครับไม่ได้มีแบบว่าโอ๊ยดราม่าอะไรเกิดขึ้นเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนกลัวเหมือนกันว่าจะมีดราม่าหรือเปล่าเวลาที่ศิลปินหญิงมองศิลปินชาย แต่ว่าน้องแพรก็ก้าวข้ามมาได้แม่เกาเนี่ยเขากลับเอ็นดู moment นั้น และรอบนี้แม่เกาก็เอ็นดู moment นี้ของ pharita กันอีก บางคนเนี่ยถึงกับแซวว่าซองฮุนหันไปแจกลายเซ็นให้ pharita เลยดีไหม เพราะว่าแฟนคลับคนนี้น่ะเขายืนมองอยู่ด้านหลังแบบระยะประชิดเลย บางคนก็บอกว่าชีวิตติ่งของ pharita เนี่ย complete แล้ว ไม่ต้องเข้างาน fansign ไม่ต้องซื้อบัตร high-touch หรืออะไรทั้งสิ้น ก็ได้กระทบไหล่ศิลปินที่ชอบศิลปินที่ปลื้มแบบบนเวทีรายการเพลงเลย ก็โดนแฟนๆแซวกันไปตามๆกันนะครับสำหรับ pharita กับ moment ใหม่ตำนานใหม่ที่สร้างขึ้นอีกรอบกับสายตานั้นหลอกกันไม่ได้ ใครเห็นช็อตนี้แล้วเอ็นดูกันหรือเปล่ากับ pharita ที่ลืมไปว่าตัวเองก็เป็นศิลปินเหมือนกัน คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ ใครเอ็นดู pharita กันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ คลิปนี้ต้องไปละ สวัสดีครับ 안녕.